สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางแพงเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อ เปิดภาพบรรยากาศมาก็อยู่พี่เลยพี่น้องเอ้ย อยู่ไห่อยู่หน้าเนาะอยู่โคกอยู่ไห่อยู่สวนไหมบ่แม่นหน้าดอกอยู่ไห่อยู่สวน ว่าซะซะมื้อนี้ก็ออกมาพี่น้องเอ้ยออกมา อ่าซ่อมแซมยางที่มันตายไปเนาะที่ว่าน้ำท่วมมาแหละเสียหายก็หนักหนาสาหัสพี่น้องเอ้ย เป็น ร้อยสองร้อยต้นพุ่นแหละรวมๆแล้วนะ ที่ที่ยังพอได้นับก็มีว่าซั่นซะ เนาะ ชาวไร่เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังคือมานิ่มน้อยยิ้มใหญ่จัง
มาเลยฮะ
ความตกตะพังห่วยเด้อยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เก็บเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก
ดีใจอีหยังอันนี้ อืม
ลองดูพี่น้อง
โอ
งามเลย้
ย
หน้าเอาเองนี่
เฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย
กำลังพูด
สะพอเพิ่นจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่
นี่
อืมดอกอันนี้คือมางามแต่เป็นตะแพงแท้นี่ <laughs> นี่นะพี่น้องเอ้ยเห็ด
อีกใกล้ๆ
เห็ดเอ่อดอกนั้นตุ้มๆเนาะภาษาไทยเพิ่นเอิ้นตุ้มๆแต่ภาษาลาวเอิ้นดอกจุมๆพี่น้องเอ้ย
ตูมตูม
จูมบ่แม่นตูม <laughs> อ่ะคมมาเลย
นี่นะมันดูมันยังบุกคนดิน มันยังคงดิน
อืม
เห็ดก็ออกในไก่เฮือนนั่นแหละหน้านี่
เห็ดปวกน้ำแกงพี่น้องเอ้ย อืม หมูบักใหญ่เนาะอันนี้ก็ดี
นี่ นี่
พอแกงพอได้นี่นะหมูนี่ก็ดีเอ้า คือดอกหักน้ำอะไรก็มี
ปล่อยนี่ได้เขี่ย
โอ้
ไปเขี่ยมันนะนี่นะ
อืม
แม่นเบิดเลย
อืม
ไปเขี่ยมันนี่มันก็เลยเบิด
เออ
เลย
อื
เอาอัน
ม
เอาผักต้นกับเห็ดเลยให้เขาเห็ดอะไรว่าเขาเห็ด
อืม ครับอีหลี อืม เห็ดธรรมชาติเนาะเอ้ย ที่จริงนะฮะอย่างนั้นเขามาเลาะเบิ่ง
พอมันออก
<coughs> ว่ามันเคยออกบอในนี่นะ เนาะ
มันออกคูปีกันยัง
พอเคยเก็บเด้ว่ามันออกบอ
ปีที่แล้วทำเก็บ
ว่าผิดว่ารับหน้ารับหลังอ่ะบอนเคยเก็บเขามาเบิ่งว่ามันออกอีกบอนะก็ออกอีหลียามนี่แหล้วว่าเห็ดอันนี้ออกเนาะ
แม่ อัน ที่จริงนะบองเขาปลูกย่างมันเป็นเป็นป่าเห็ดปวกเลยพี่น้องเลย ป่าเห็ดปวกไปเลย รอบัดย่างใหญ่ไปเลย
มันจะสิออกเนาะ
มันจังสิออก ที่นี่ก็เป็นเห็ดปวกเขาแล้วบาด มันของคนอื่นนะ
มันออกลายในในนะสวนยางก็ดี จะมันเน่าพุ่นแหละเห็ดอันนี้นะ
แม่นบอก
เพราะว่าคนบ่ค่อยเห็นมัน อีกอย่างมันก็ออกอยู่หก แล้วมันก็ดอกน้อย
เขาบอกคอย เขาบอกคอยมาเพราะว่า เขาบุกบกเขาบุกเบิกนะ มองมันออกไหมเขาบุกเบิกเบิกแล้วก็เขาก็เลยเบิกมา แต่เก่าในหัว เขาหูเฮ็ดออกนี่ แต่คุณเวิร์ดในนานี่ ไปทางใดเลย
อืม ห้องกันดึกดึกดึกนี่แหล้ว
อืม
อืม
งามเด้
ช่วงนี้นะเฮ็ดปวกระบาดพี่น้องเอ้ย ทั้งอื่นดอกแต่ทั้งเฮาก็ เฮาบ่ได้ไปหาเนาะเอาง่ายๆครับ
เราไปหา
บ่ได้คอยไปหา
จักสิไปทางใดนอกจากในหน้านี่แหละ
แล้วก็บ่ฮู้บ่อนไปหาอีก
นอกจากในหน้าเฮาสิหูว่าเออมันออก
อืมนอกจากออกมาเลาะเบิ่งในไร่ในนาเนาะ คันบ่อนอื่นโคกอื่นดอนอื่นก็บ่จัก ไปบ่ทันหมู่ดอก
เพราะว่ามัน
เจ้าถิ่นเขา
มันบ่แม่นถิ่นเฮาเฮาบ่ฮู้บ่มันออกในใส่
ฟังหน่อยเจ้าว่าสิออกบ่จัก หากน้ำลวดมันสิออกอยู่บ่
ยังหลวด
โน่นนี่น้ำบ่ได้ลวดได้นี่ก็เบิ่งคักนี่
บ่ได้ลวด
มันสูงเด้
บ่ได้ลวดบ่เลย
ถ้ามันไปท่วมนี่นะโอ้ย สวนยางน่ะไปเบิด อีหลีถ้ามันท่วมโนนตัวนี้ขึ้นมานะ แม่นบ่ จะเบิ่งดูตะพังนี่กับตะพังนะเบิ่งดูความสูงมัน ต่างกันขนาดใด
อ๋อนะฮะมันก็บอกมันสูง มันหันมันสูงมันขุด
ถ้ามันท่วมทางนี้ทางหน้าป้าตัวเพียงคอเลยเลยฮะ
มันขุดดิ
อืมดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย ใหญ่กว่าเห็ดพวกไก่น้อยน้อยหนึ่ง
อันอันนี้แหละว่าน้องสาวจะไปเก็บเมื่อวาน
อืม
เขาไปเก็บมัน
อยากเจอแบบเห็ดปวกเดือนหกนะเด้ดอกเฮา โปมือโปมือนี่
มันผัด
เฉพาะแข้งขามันได้เฮาโปมือนี่ เฮานิ้วมือไหม
นี่นี่ก็ออกได้เห็นว่าเขาได้ดอกบางใหญ่
อืม
มันจะปวกเดือนหกนะ มันปวกเดือนหกมันก็ออกนั่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ
ฝากไว้ติดตามคลิปเดียวนำเด้อพี่น้องเด้อทางเฟซบ่าวลาวพาเพลินพุ่นเลยเนาะ
อืม
เฟซบุ๊กบ่าวลาวพาเพลิน
เดี๋ยวต้องบอก
ติดตามมึงเนี่ยเด้อเป็นกำลังแรงใจให้เนี่ย
เวลาเปิดที่จะต้องบอกนะคลิปส่งนะคือ ขันสั่นเลยสิบง
แต่ว่า อ่าทางเฟซทางอะนะเฟซฮะนะ บ่ทันได้มีรายได้ดอกพี่น้องเลยเนาะกำลัง
ยังบ่ผ่าน
กำลัง เฮ็ดอยู่ว่าซั่นซะ
บ่ยังบ่ผ่านกดบ่
ยังบ่ผ่านก็แม่น โอ้ย ดอกเห็ด คันเบิ่งบ่คักบ่ได้เห็นนะพี่น้องเอ้ยนี่นะนี่
อืม อืม ตัวหนึ่งเขาก็บ่เห็น น้องกับบ่มาเนาะฉันให้แม่กินเราบ่ได้กินเห็ดปวก
อืมโอ้ยจังแหละเดี๋ยวเราได้กินอยู่บ่จัก
กินมาได้ใช่มันสิมี
จะไปดงกับพงกับพระมา
โอ้ยเป็นสวนยางบ่พอแห้ง บ่เห็นสิ พี่ที่นี่เมื่อกี้
โอ้ย เห็ดดอกงามๆผมว่าไปเหยียบมาหมุนอีปุ้ย
<laughs> หมุนหนุกเดียว
น่าเสียดาย
บ่เห็นลืมพี่น้อง
บ่เห็นว่าฉันแท้ทายอยู่วังได้นี่นะ
ลืม อันนี้มันดอกใหญ่อยู่ใด น้อยใหญ่เอาเบิด
ครับมันยังมันยังมีอยู่นี่ในดอนนี่ยังมีอยู่แต่เฮาหาบ่เห็นนี่ซื่อ
พอมันดอกน้อยแล้วพอเห็นมันเนาะ
แม่นเนาะถ้ามันบานมันจังสิเห็นง่ายคันจุ๊บๆเลยเนี่ยจ้างกว่าสิไปเห็นมันนี่คันบ่เบิ่งคักๆ
มันไหนกว่า จะสิเห็นใช่บ่
เห็น
แต่ยังว่าเขามาเบิ่งเขาจะสิเห็นใช่บ่เป็นเนี่ย
อืม
เมื่อวานเราจะปวดขาบ่เห็น
อืมจะเก็บหลายๆเด้เนาะพี่น้องเนาะมันแตกจากจานอยู่แถวนี้เบิ่ง นี่สิครับ
รออีกเจ็ดปีแล้ว
โอ้ยปีหน้ามันก็ออกแล้วจะไปรอเจ็ดปีหกปีพี่จังเด้
แม่นบ่ เอาเขาว่ายางใหญ่มันจะเกิด
บ่รอฮอดยางใหญ่เด้อ
พอดีเขาออกมาเนี่ย เก็บเห็ดปวกน้ำบ่
ดินมันแจ๊บมันยังอะไรมันก็ออกเนี่ย โพดนะครับพี่ลึกนี่เขาได้อึ่งบ่เนาะ
ขุดกระจุยกระจาย
อ่าบ่ได้เห็นได้หั่นน่ะ เขี่ยเห็ดหั่น ฮอดเขี่ยฮอดเห็ดบาดนี่
เอามันบ่เห็นไง
นี่นะมันเป็นบาน นี่เขาย่างเข้ามาที่แรกก็เห็นแต่ซ้ำนี่แหละนี่ นี่ มาเบิ่งใกล้ๆบัดนี้จังเห็น
เดี๋ยวแต่ไก่เห็นเห็นหน่อยหนึ่งบ่
เดี๋ยวก็มาแต่ไกลแต่ผู้เห็นแต่นี้ เห็นแต่ตัวมันบานนี่นะพี่น้องเอ้ย
ไปซื้อเขากับห่วยได้เติบอยู่ดอก พอแกงนะเฮานะ
เจ้าเห็ดในใดละเห็ดนะเอามานะ <coughs> นึ่งกินอยู่บ่
ตัวใด บ่ได้หนึ่งได้ตัวนั้นยังบ่ได้ละฉันเขาตู้ไว้
เห็ดจูบ่
อืมเห็ดจูบเขาตู้ไว้เห็ดบ้านข่อยเรียบร้อยหมดแล้ว แต่หาฮ้อยังวะ
อืม
เห็ดสุกหมดเลย กินให้เบื่อไปแล้ว
ยังหนึ่งเด้อบ้านนี้เด้อ นึ่งจำแจ่ว
เขาสิแกงกินเลยยังไม่ได้กินแกง
นี่เด็กแกงกันดิ
อืม งามมาดิ รวยอยู่
มีธงยางใส่บ่
ใต้ทางมันอยู่แล้ว
เจ้าทางมาใหม่บ่ ทางก็สิตักน้ำได้ซะ
แม่นใช่ป่ะ จะไปเอาในใช่นี่ จะเอามาในใช่
กูเด้อยู่พอก แค่ผู้แอเด้
เออ
ตัวหนึ่งก็อยู่ทางโพนผู้เด้ ที่มันออกนะทางนั้นอยู่ทางโพนทางนั้นนะ
โอนมองทางหวยนะ
แถวโพนนั่นแหละ
ที่มันเอ้ยมันเคยออกปีปีเดียนปีรัฐบาลบอกเห็น
มันอยากบานเนี่ยทางนั้นนะ
เอาละ
สงสัยเขาเอาแต่มืออะไรมือวาดนี่บริมือก่อน
จะมีเห็นอยู่
เจออีกแล้วพี่น้องเลย เจออีกแล้วหมู่หนึ่ง แต่ว่าบานละหมู่นี่นะ เริ่มบานแล้วตอนนี้นะพี่น้องเลย เออนะ ผู้ไปหอดผู้
ใช่ปะ
จริงก็เห็นแต่อยู่ผู้ ผู้ก็เห็นแต่ส้นนะผู้
เออ
ก็มันจูมนะ เอาเอา
งงงง น้องเอ้ย
อืม ยุง สุดยอดเลยยุงเราไม่ต้องห่วง
ยุงหลายบ้านนมงก็บ่เห็นมียุงเนาะ
อืม มันมวนพี่น้องเอ้ยมวนมวนอันนี้เป็นหมู่ที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
หมูแรกยังจูง
อืมหมู่แรกนะจูมใส่เบิ่งหาหมู่แรกนะเบิ่ง ให้เบิ่งนี่ได้หมู่แรกนี่ อันนี้หมู่ที่สองนี่กดแชร์รัวๆพี่น้องไว้ฝากกดแชร์หน่อยเด้อผู้ใดเข้าเบิ่งมาชมกันดีเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ดันขึ้นดันขึ้นพี่น้องเลยแชร์ไปหน้าเฟซหน้าคลิปหน้าเฟซให้หน่อย อืม มันมานมันมาน
มันในมานนี่ เจ็ดก็ได้
บ่ได้ตั้งใจมาเห็ดเนาะ ก็คือหลักๆเลยตั้งใจ
ปลูกยาง
มาปลูกยางมาแซมยางพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
กับมาฉีดยา
มาฉีดยาบำรุง
ฉีดยาบำรุงมัน หักยังไม่ได้ลงมือ
แต่ว่าบังเอิญ พอเห็นนั่นเห็ดปวกมันออกลายเด้ครับก็เลยเข้ามาส่องเบิ้ง
มาส่องเบิ่ง
เนาะ ก็เลยเจอซะอาญะอยู่
เพราะว่าปลาเห็ดปวก
อืม เจออาญะอาญะอยู่
ที่นี่ก็ เฮาก็สิได้กินกูปีหั่นแหละพี่น้อง
คันสิท่านเขา
ทันเพราะว่าเฮาปลูกยางเฮาออกมาดู
คนเขาก็สิบ่คอยมาบัดนี้
เขาก็จะบ่ค่อยมาเพราะว่า
มีคนเด้
บางทีว่ามีคนอยู่เด้เจ้าของเขาอยู่
เออ เจ้าของอยู่แล้วเพิ่นก็สิบ่คอยมาบัดนี้พวกคนหาก็ดิ ก็สิเบาบางลง ที่จริงเราเห็นมันอยู่พี่ที่เราเห็นบ่อนมันออกตายเลย ดอกจุ่มๆนะเด้พี่พี่พี่ พี่เราเห็นอยู่ข้างนี้ เราลงมาเบิ่งในนี้มันจูมเข้ามาได้เด้นี่
บ่นั่นบ่
หืม
บ่เลี้ยวบ่
หืม เลี้ยวแหละ เลี้ยวเจ้าเดียวหมู่เดียวแหละพ่อ
แต่ว่าอยากเลี้ยวจนบ้าน
พี่ โอ้ยพี่น้องเลยงามๆ โอ้ตั้งสลุสลายหมู่นี่สิลายกว่าหมู่นั่นเด้อพี่น้องเลย
หมูนี่หมูใหญ่
อืมหมู่ใหญ่ หมู่ใหญ่กว่าโอ้
ตัวนั้นตัวเก็บหมูแรก
โอ้อยู่ข้างใน ดอกใหญ่กว่าอีกเนาะ
อืม
อืม มวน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 ดอกใหญ่กว่าอีก
เดี๋ยวนะ
ข้าวเก็บผ้าออกยุงก็มาขอกินเลือดอยู่กินแน่กินแน่อยู่ จะเช็ดในใด ท่านบอกให้กินบัดคอกินแน่กินแน่อยู่พี่น้องเลยยุงก็ดี ว้าย วาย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  ว้าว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  ว้าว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  เมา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  พี่น้องเอ้ย มวนมวนพี่น้องมวนมวน โอ้ยดอกใหญ่เถอะดิ ดอกใหญ่เถอะดิ ดอกใหญ่แต่เด้ ดอกจูมดอกเอาดึงไปเลย สอยไปนำเลย
ดึงเขียวออก
นี่ครึ่งหนึ่ง ยุง ปิดหน้าไว้ก่อน ยุงจับ
มัน กินจนละแสบหนาเลยพ่อนี่
ยุงจับอยู่น้ำแก้วอยู่
มันลามใช่ปะ พี่ลึกอะไรเลยพี่น้อง
จับอยู่น้ำล้างมือคนนี้กับ จนไปบ่เป็นเลย
คนละอย่างงง
ลึงลึงอยู่
ปวดหัวงงอะไร
บ่ไหวแหละพี่น้องเอ้ยต้องได้ตียุงนำ มันโพดเลยได้ยุง บ่ไหว
เก็บ เก็บเห็ดเก็บรุ่นใหม่
อืม บ่แม่นไหลแมงวันเด้อนี่ไหลยุง คันสามันก็ บ่ไหวได้อนี่ มีแต่ยุงลายซ้ำ โย
เอาเก็บเข้าไปแล้ว
โย
แล้วมันยัดคนมาเก็บสวย
โย โย
ยัดยุง
นั่น บัดตีไหนก็ไข่แหน่บ้านี้
เบิ้งเบิ้ง
คันบ่ไล่เพราะว่าแตกบึนๆมาห้องกันสนั่นหวั่นไหวมากิน
ห้องกันมากินเนาะ นี่เดี๋ยวไง
อืม อือหือ อือหือ มาบุกเฮือนมัน มันก็เลยโจมตีคืน
มันหาย
พี่พี่มาพี่ หาตัวนี้ เอา เฝ้าเก็บเผาไปพี่น้องเลย เอาไว้ได้ สิมาเล่นกับมันอยู่นี่บ่ได้ได้ อืม ที่จริงก็น้ำท่วมอันนี้เนาะ
ถ่วม ถ่วมไปเลย ถ่วมมันก็อ๋อ มันถือไปสิ
อืม
งามบ่พี่น้อง นี่ นี่ เดี๋ยวหมูใหญ่อย่างนี้นี่
อือหือ ได้ฮืออย่างไรอ่ะฮือยุง
เสียบบ่เลยนะ บารอนยังไทยในเพิ่นปิดหน้าปิดตาพี่น้องเฮาปะโต๊ะ เต็มเต็มเลย กิน
มาเจออีกหมู่หนึ่งพี่น้องไอ้หมู่ที่สามอันนี้ หมู่ที่สามพี่น้องก็จะบัดดอกใหญ่แท้นี่ก็ดี
อ๋อน้ำอันนี้น้ำอะไร
อืม ดอกใหญ่ดีเห็ดอันนี้ หักเห็ดบาน คล้ายแต่ว่ามันบานอยู่แต่ว่ามันยังแข็งเนาะ
หากระบาล ยังบ่ได้เผา
เห็ดบานนั่นแหละมันจังหวาน
ไม่ผู้ใดพาจะว่าออกเห็ดบาน
บานแข็ง เอาบานแข็งๆนะมันแซ่บเด้ น้ำมันเออน้ำกระจาย
น้ำในปากเก็บ ผูข้างในกระดอกไง
โอ้ โหพี่น้องเลย อืม เครือไว้ได้นี่ต้นไว้นี่นะ ซีเมนไว้หน่อยอะไร
ไว้เนาะ ทั้งบ้านเจ้าเขาสื่อกันไหน
เจอเห็ดปวกสามหมู่
กันที่เป็นโลอะไรเงี้ยก็สิได้อยู่หรือจัก หลายหมู่อยู่แล้วเพราะว่า
บ้า มันเป็นพิเศษแต่มึง ปวดจัก พี่น้องพี่น้อง อืม บ่ต้องยานมือที่สามที่สี่อ่ะ
มีแต่สองมือ
มีแต่สองมือนี่แหละ พูนนะ รถไถกับสีชมพูพุ่นพี่น้องเอ้ย บานนี้ก็ออกมาแหละเนาะ ออกมาไปที่เรียบร้อยแล้ววิโก้คอยาวเฮา มาเบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย ผลงานมื้อนี้
แสบเบิดหนายุงกิน
พอแกงบ่เฮ็ดสามหมู่
โอ้แล้ว
เนาะ
ซื้อเขาก็เป็นแสน
อืม เป็นแสนกี่พี่น้องเอิ้นซื้อเขาก็ได้ พอเฮ็ดมันยังใหม่เนาะมันโจมอีกนะ
แสนหนึ่งแล้ว
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ขนาดเลย
ยุงกินเฮา
ยุงกิน แสบเบิดหนาไปทำงาน
โอเคเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ
เฮ็ดต่อบัน
อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
หาเห็ด
อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย
หาเห็ดจากธรรมชาติ
นี่แหละบ่อนาเฮ็ดกัน <laughs> นี่แหละอยู่ในป่านี่
บ่ได้ไกล
ป่าบ่ได้ใหญ่ดอกนี่แหละดอนน้อยๆนี่มันแต่มัน มันหกแน่เนาะเมื่อก่อนมันเป็นดงเด้ สายห้วยในกระแมน
เดี๋ยวเอามาก่อนมันหกมันหกเบิดเลยนี่นะสิบสามเฮกตาร์
หกเบิดที่
นี่แมนเบิดเลย เอาตั้งนั้นบอกเนาะทางโน้น
ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดี